หลังจากโควิดระบาดระลอกสามนะครับ ไม่ได้เที่ยวกันมาก็สองเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ป้ามาเที่ยวข้างบ้านกันครับ กับร้านเดอะควนดินสอ ตั้งอยู่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ บรรยากาศก็เป็นร้านสไตล์นั่งชิลๆครับ มีอาหารตามสั่ง มีน้ำชากาแฟ มีสเต็ก มีอาหารฝรั่งให้คุณได้เลือก ให้คุณได้กินกัน